ทุกคนนะพบกับซ่องบ่าวคำเซนแอลเซนเกาเซนเคยทุกคนมันนี้กะบ่ะบาวคำเราจะพาทุกคนมาลอ,อเขตเนื้อสัง่งทองตึงอีกท่านึงทุกคนเนื่องจากสุดแล้วนี่พามาแต่ว่าวคำก่อนค่าคำที่บ้านแกงองอตอนนี้บ่าวคำก็อยู่ที่เขตนาสังหินทุกคนเขตนาสังหิน เขตนี้ก็จะเป็นจุดจุดก่อนทอดทางแบงค์สามแยกเฮล่าก่อนนะหรือในแผนที่เพิร์เจอรวบาวาสามแยกปากตอนบริเวณนี้ก็ยังเป็นป่าไม้ทั่วไปุกครัคบบานงทือนตาะชนี่เป็นมุ์มีเศษนะ พราส่วนเล็กน้อยทีว่ว่ายังใหญ่อยู่ตามนี้เส้นทางนี้ก็ทวนขึ้นเนาะเป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปสู่สนา,ามเนาะไปสู่เมืองแกนเท้าปอแตนต่างๆทุกคน นอกนั้นถ้าเฮาเลี้ยวขวานี่ก็จะไปสู่ปากลายนยญญายาบุรีไปหงสาพวกนั้นมันเป็นเส้นทางเลาะแคมป์ของเนาะเอาตามาแทนที่ตัวจริงมาจังสักทุกคนเส้นทางนี่กะระวังสีเกิดเนาะระวังสามแยกสีไข่หาเขตบ้านบางนี่ก็เป็น จากทางฝั่งไทยทุกคน,นออกมาดำเนินการสร้างขึ้นเดี๋ยว่าเขาจะพาไปอ่านป้ายเพื่เนาะเพราะว่าก็าจะมีป้ายจารเลกตั้เนาะเออว่ารัฐบาลไทยบทเป็นคนซ้อยบทจังใดติดตามไปด้วยกันเป็นเส้นทางสองเลนใหญ่ทุกคนเลนไปเลนกลับบ่ม,มีคูกั้นทางเนาะมีแตแมงสิ้นจาราจรส่วนหนึ่ง เขตนี้บ้านโคกเพิงทุกคนบ้านโคกเพิงจะมีเงืนกระจายตัวอยู่เล็กน้อยพอ,พอหนาแน,น่นคือแต่ละหมู่บ้านทีเบ่าคำพาเลากสุดก้อนนี่เนาะพาเลากสุดก้อนนี่กระเทิร์นหามันหนาแน,น่นหนาแน่นบ่อกระกระบ้อปันใดทุกคนแต่กระถือว่า,าหลายพอสมควรวจังหวัดเส้นทางก็เป็นที่ตาทุกคนเห็นใน เป็นบางชุดก็กรจะจายกันไปเดี๋ยววันนี้พา,พาทุกคนเข้าไปรอเส้นทางตัวเพียรา่รา,ดรา,ดราดนงครับเพียราาเพียร่าเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปหลายเขตนะทุกคนเชื่อมต่อไปทางตัดมาทางเนเก่างก็ได้นะแล้กก็ออกสู่อ่า ร้านอาหส่สองเกศนองรก็ได้ถือว่าถือว่าเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญนะทุกคนสามารถาไปมาได้หลายรูปแบบจารเนาะแต่ว่าเส้นทางอาจจะบุ๋ีเพราะว่าเป็นทางทะลุเลยอันนี้เบาคำขอสามแยกปากต่อนทุกคนเนาะเด็๋เวผเขียนมาบ้านปากตอนตบักแยอยู่นี่ จะมีห้างซินดาสี่แปดสิบเก้า 4, 8, 9, พันหรืวคนนี่ก็นนกหลายพอสมควรทุกคนมีห้างอาหารวอทเอฟนี่เป็นสามแยกปักตอนในปัจจุบัดทุกคนบริษัทหนูบริษัทเบียร์ลาวเนาะห้างหนูพันจำหน่ายเครื่องดื่มเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เบียร์ลาวนี่มันสามแยกปักตอนทุกคน จน,นปักตอนในปัจจุบันถ้าไปทางนี้นี่จะไปสู่สนานามบ้านวังและสยบ,บุรีทุกคนเนาะถ้าทางมาทางนี้แหละมันไปสู่เจ้าห้องอย่างเพียราดฮะเดี๋ยว,ว่านคำพาเดินทางต่อทุกคนอตอนนี้ยุที่สามแยกปักตอน็็ถือว่าบ้านปักตอนนี่ก็เป็นบ้านใหญ่พอสมควรมีการค้าขายมี ห้างขายสินค้าหลายนะทุกคนแล่จากสามแยกปักตอนเข้าไปตัวเพียร่านนี่ก็มีระยะทางประมาณ18กิโลเมตรทุกคนนะมีการเรี้ยงเป็นเลี้ยงไกลหนะ้างขายเกินอ่อกสร้างใหญ่หลย ทางเข้ามันก็จิเป็นทางสองเลนน้อยตามที่ทุกคนได้เห็นเลยแหละทางระวางปากตอนไปเพียราดเนี่ยมาเบิ่งหมู่บ้านระวางทางน้ากันทุกคนเาาจะผ่านหมู่บ้านอย่างเนี้ยเอค้ำกับเคยมาหลายเทือแล้วเนาะแต่บบม,มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเทือเนาะเดี๋ยววันสุดที่กัถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิง่งเนื่องจากฝนตกหักกระเซาทุกคนเนาะน้ำในห่วงอยู่เข้มทางบางส่วนอยู่ตรงนั้นก็เขียวเหลืองงามสุดเลยเดี๋ยวครับ เระดูการเก็บเกี่ยวแล้วปัจจุบันนี้ก็มีหลายเขตเพิ่นก็นกนได้เก็บเกี่ยวไปแล้วทุกคนแต่ว่าผูใ้ใดปลูกไว้ก็ไ,กได้เก็บเกี่ยวไว้ผูใ้ใดปลูกซากก็ตามนี่ทุกคนคนระับเก็บเกี่ยวซาเดี๋ยวมาเบิ่งตอนกันทุกคน นี่ก็จะเป็นบ้านปักต่อนอยู่ทุกคนเนาะปักต่อนฮอมซิปฮอมเก้าไล่ไปเรื่อยๆเนาะเบิ่งบรรยากาศรำกันหมู่บ้านก่อนยังอี๋เธรรมมาตาทุกคนก็นยังบองมีการาปลูกเข้าปลูกน้ำหรือให้ธุรกิจข้าปันใดแล้วทุกคนส่วนหลายจะเป็นการเที่เกี่ยวกับเรื่องของกสิกรรมหมู่บ้านเนี่ย การปลูกไม่แคมทางเนาะเป็นการปลูกพืชมงคมลบอกขจเจรวญนะทุกคน,นจะเป็นต้นคุนต้นเอ่ยนี่ก็เป็นบ้านฝากในเฮียทุกคนนะบ้านฝากจะแต,แตะ่มีต้นมะขามเพียร่านนี่ก็มีชเสื่อเสียงวองสมควรทุกคนเนาะ เกือบว่าส,สัมสนาคามคนใะดเรื่องมะขามหวานเนี่ยอสนาคามน,นี่จะดังเรื่องของมะขามามะขามมะม่วง่ว่าพีเร่านี่จะเป็นพวกมะขามเปียกอย่างต่างๆทุกคน,กคนสภาปัจจุบันเนี่ยเป็นคนจะมีเดินเลี้ยงงังวเลี้ยงควายหลายพอสมควร ้านพักต้นก็เป็นบ้านใหญ่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางเส้นแคมป์ทางกัแมนเนาะแล้วก็เส้นตัวมาเพียร่าในกัแมนอ่าคำมือมีโอกาสกัแมาถ่ายทุกคนเบ้างนี่แหละสภาพความเป็ดอยู่เนาะก่อนมันอ็ดูฝนทุกคนช่วงนี้เราจะฮ้องกาดูไปฝนต้นหนาวเนาะมาดูเกี่ยวเข้าเพิ่ช่วงนี้ไปก็จะเป็นช่วงของบุญทรงเฮาทุกคน บุญทรงเฮาแล้วบุญทรงเฮ่ก็จะเป็นบุญท่าดหลวงเนาะบุญทรงเฮ่กับจัดขึ้นพร้อมบ,บุญออกพรรษาเนี่ยนะทุกคนบุญทรงเฮาเวียงจันทร์นะหลังจากนั้นกลายในในเป็นบุญทรงเฮาสีไข่ต่างๆเนาะแต่ว่าก่อนออกพรรษาสประมาณทีเช้สาสบา,ายในเกรอบปิด คุณท,ทรงเฮีจอมแจ้งได้นะต้มีร้า oh. นนะุคนอันนี้มันส่วนมะพร้าวน้ำหอมนี่เต็มจังนหนัลโหลทุคนต้นเตี้ยเีนี่ก็สามารถเก็บมาขายได้วนะเนาะเกิดลูกเกิดเต้าเขาว่าปลูกประมาณห้าปีหกปีเนี่ยก็เก็บผลผลิตได้ทุกคนต้นมะพร้าวน้ำหอมนีนะค่คนก็ซื้อหลายนิยมซื้อเนาะเนื่องจากมันเป็นแช่ไหม ห้องว่ามันมันหวานะนะมันโอกาสที่จะสวมคือมะพร้าวปานทั่วไปนี่มันน้อยหลายเนาะสองก็เป็นต้นเตี้ยเนี่ยแกบผลผลิตง่ายน้ำกับซีหอมมาสันส์ส่งคำส่มน,นะฮะและสมควนว่าความน้ำหอมกันเลยเห็นนี่ก็จะเป็นทงนาทงนาก็บเบลายลนะทุกคนแล้วทงนาก็บเบลาหลเพราะว่าเป็นปองปูเป็นหอมผนะ่าฮะน่ะบางบ้าก็เป็นโคกเป็นปลาแล้วก็ได้ปลูกตามที่ลุตงต่างๆนั่นแหละ ก้อนเด็กมันปลูกได้กับพวกก้อนเด็กปลูกไปได้เพิ่นก็เอาต้นไม้ใหญ่มาปลูกหรือว่าเป็นคังเลี้ยงสัดต่างต่างต่างทุกคนได้เห็นนี่เป็นปบนเก็บซื้ออย่างพาราทุกคนเนาะทรงกินหอมหวานไร้หวานสั่งอย่างพาราบอกทงนาก็โอ้เข่าล่มหลายทุกคนเนาะผลผลิตปีนี้คือว่าหลายปรสมควรมสำเร็ประเทศลาวนะ ถือว่าฝนดีน้ำดีอากาศดีครทุกคนเฮ็ดให้ผลผลิตได้ออกมาหลายนี่เพื่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะเราดูนี่เป็นปั้นเข้าแล้วละแล้วก็มานับกระสอบสักการบางบอนเพื่อนก็นกนจ้างปั้นเนาะ,ะบางบอนเพื่อนก็ไมี่รู้เขาห้องว่าปั้นเอาเข้าออวรือเล่าราดูการเก็บเกี่ยว บางบอลเพิ่งกับจ้างปั้นบางบอลเพิ่งกับปั้นเอาเข้าคล้ายๆว่าสาวเป๋าเอาให้คนมีจักหันเป๋านึ่งหรือว่าสามชิปเป๋าให้เป๋าเนื่องกันแล้วแต่ตกลงกันวันตัวนี้ลักกามันก็แบบนี้ตายโตทุกคนบางบอลไปแยกนี่เขาก็เอาลายเด้คล้ายว่าเข้าไปในป่าโอ้เลิกเติบเนาะก็เสียข้อทงนาหันจากันสาวเป๋าเอาเป๋าเน้งจอกจะเอาสาวเป๋าสองเป๋าทุกคน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้าเกี่ยวข้าเกี่ยวน้าเพิ่นกับสิปล่อยงว้วปอยควายแบบนั้นนะ่ะเนาะช่วงนี้เพิ่นกันยังมัดไปอยู่ลามไปอยู่แือว่าเอาไว้ค้างอยู่สินะนะฮะตัวน,นี้ก็ยังบริกเกี่ยวเนี่ยนะมีคนลงซ่าลงไวทุกคนเนาะแล้วเข้าแต่ละสายพันธุ์จะเติบโตต่ตางกันอีกบางสายพันธุ์เพิ่นว่าสามเดือนสามเดือนครึ่งได้เกี่ยวแล้วสินะ บางตัวซีเรียติ็ดิเกี่ยวกับมีแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่พื้นที่ต่างๆทุกคนเนาะทันทงานาได้อุดมสมบูรณ์ลายเนาะมีน้ำในายเอ่อบอมีหญ้ามันยึเ,ยยเข้าเติบโตได้ไวก็ดิเกี่ยวไวทุกคนแล้วก็บางบางทงนาน,นี่มีหนูมีอย่างเข้าไปกัดเครื่องกู้ของฟังไลยแห้งเบิดทุกคนอนะันนั้ ล้วนแต่เป็นภัยคนทเป็นภทยเป็นน้ำท่วมนาบอกสินะอ,อะไรกัรอดยาี่นคันท่วมดําม,มือและไรลงกับสิบต่ตายจนข,ขับันท่วมเซ่สามชีมืออะไรบบน,นะคนเนาบุหรี่ต่อมากันเป็นศัตรูพืชน,นี่แหละประเภทตกกะกั่นประเภทหอยประเภทเนาาประเภทเมีหนูถ้าทาเพรมีการจัดการดีผลผลิตมนก เรได้บางเท่ากับเบิดแห้งไปละล่าใช่ไหมลงแห้งไปสกุลใจไปแสนหนึ่งที่จริงสิได้สองแสนพันเหลือแต่เศร้าพันใช่ไหมเหตุให้หลายคนก็โอ้ยบวดเหตุออละเอาเหตุอ,อย่างอื่นดีก่อนเนาะพูดนองปลายดีก่อนดีบรีคายกินเบิดไปข่าวดนะังนะครับเส้นทานก็จะเป็นคูทุกคนเนาะเป็นคูสังเกตสองภางทาง,งจะเป็นบอลลูนเนาะเนื่องจากอ่ารั เป็นยกระดับทางมีเพนมีแผนการขยายจักรยานคนเดีวเส้นทางคล้คายคล้ายครูเวียงกับโมฮูว่าเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมบอ่อเนาะพอเขาไปเขตนี้น้ำเน่าจะบ่ท่วมคนเนอนจะเป็นเขตภูผาบบวผ่ากับโมฮูเลยกับบุคลีจะเพื่อนเนาะว่า,าน้ำท่วมเขตมังสังคองนี่หรือว่าเป็นมีโปรเจกต์ต่งตงตงตงางๆวะเราสำรวจครับตอบมาได้ตอนนี้ อ่งจากมันนอกเหน่ยสิย่งที่เขาพูมาเขาบอกไปมันสิทิ์นิดมาะแล้เดี๋ยวสิว่าโอ้เบาคำขบวนเคืองั้อเนาะเอาเป็นว่าเขาตอบจิทธิก่อนทุกคนถามีอย่างแน่ออนอนเขาจึงสิไดเ,เา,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 าเป็นสิเดสิดอริเด,เดี่ยนะมาไม่ั่งทุกคน ต้าไม้ซักนีดอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเห็นอยู่เขตหลวงพ้าบางทุกคนเนาะหลวงพา้าบางครับอ่าสัญญาบุรีอีกปะเยงจัดนี่บกเคยมีถึงจะมีก็กจะกระจายทั่วไปทัป้งป่าต้นไม้ซักสมมติถือว่าเป็นง่ายทุกคน,นส่วนสปลูกได้นีร่ระดับสาวบีเนาะต้นถึงสีเงาสมมติเนี่ยแนวขนาดใหญ่กว่าน,นี่เี่นบกาวเพลิงเลยเนาะสมัยตะกี้หมดและปลูกไม้ซักนี่คืส่วนต้นไผ่ ต้นไผ่นี่ยคันปลูกอีดีนี่ยปลูกอีลีนี่ยคันมีน้ำเลี้ยงหรือมีวิธีบอระบาดนี่โอ้เก็บนอกินตลอดปีทุกคนเนะา,า,านนนะก็ต้องท่ายามฝนโยปลาอยู่ดงนี่แม่นแท้เนาะต้องท่ายามฝนก่อนคันฝนตกแหละจึงทีได้กินากันซะคัดฝนมาตกก็ถือว่าจบข้าวจะต,ตัดไม้บ้าเก็นแนวอื่นฮะบ้านหินรับเขาเก็บบ้านหินรับ ประชาชนก็กกจะกระจายไปที่นั่นเป็นมาเิ็ดให้เฮ็ดนะมาเฝ้าหัวเฝ้าสวนบ้านแท้เปน็นจะอยู่ตัวบ้านใหญ่หรอันที่เขาเขาโม้หู้นะแต่ลักษณะจะเป็นบ้านทีอยู่อาศัยโเค่นี้อากาศดีทุกคนอากาศดีที่ว่าละเป็นเส้นทางหนึ่งที่เป็นตามัดเที่ยวศุทุกคนนะเป็นตาม,มาัดดินเป็นตามัที่รถดินนะนะ ทำเอนต่างประเทศองหรือว่าวันอื่นขอจัดคลิปได้ทีท่ขี่รถทีบนั็นสัง,งทรวิ่งเป็นลูกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเศรรับเองครับก็มอส่งทุกคนมอสนเนื่องจากรถปลายแน่ยนะเนาะแล้วก็เชนทางก็เห็นวิวธรรมศา,ตาสตร์สองภาคทางนะสวยงามเลย เคทุกคนคาับิวโอเค้กหน้งาเก็บบ่อนางลินคูกเปนอนนกเย็นสบายอยนี้กันยุงกกัดหัวเลยยุงกัดกั่ยุงปีขนาดนในหงเฮียนทุกคนหงเฮียนบ้านหิน ลวดเครือรัชพรทั้งกันน,นี่แหละเครบ้านหิลนลาดบ้านอย่าต่างๆบ้านหินลำอย่ต่างๆสามแยกปากซอยเข้ามาก็บภาพเบิ้งการเติบโตของบ้านเมืองมาทายมาฝ่าพี่น้องคนลาวเนาะเพราะว่าจะอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ FC, เอฟซีบอาคำเนาะทางอเมริกาทางแคนาดาออสเตรเลียฟลานเดอร์มันต่างๆ ข้บใจที่ต่งนะขับชมเราเราจะเป็นคนคนไทยคนลาวคนที่เข้าใจภาษานี่แหละบางคนไม่เข้าใจคนตามเล่นมันก็มามาสมกับมีทุกคนก็เห็นอยนะู่เนาะ Thank you everyone for watching my video making about กันทีลาวแล้วกันจูลวจาลวนีลาว นี่นก็เป็นบ้านเมืองนะเป็นบ้านหินรับเลยแหละโอ้ประตูนี่สุ่มกับงามทุกคนะสุ่มกับงามบ้านงานบรรณาสุนวัดประจันตะจ่ายอย่แบบนี้ คือจังซีง่งอีกนะจีเอาความใจยางที่เอความเคยยอมเลยทุกคนนอ,อกจากพื้นที่ที่ว่าเป็นในเมืองหรือว่าเป็นซุ้มโซนบอกเออเอาความเ็สิทธิ์างอยางรออยู่เนาะตลาดนั่นนี่ยังไมา่ทิ้งหน่าเบื่อฮะนะขี่รถไปสิมันยังมีแนวเว้าหลายหลายยางอยีกเลยนี่ยเดี๋ยวให้ทุกนาทกันง่ายหน่อยมีข้าวกำข้าวเหนียวต่างๆปุดกระจายไปนี่เกิดข้ามทั่วทุกคนเหมือนล้อมหัวกันมัวกันอย่างเข้าเยอะ เป็นซุ้มเนทั่วบักแตงเนี่ยหนุ่แบงบักแตงไปมาเยอะน้องสาวนักสาวสายผู้ทุกหลังมันใส่ผู้พนังทุกคนสายผู้พนังนี่ก็กว้างขวางเลยเนาะเสื่อมต่อไปทอดแข่งเลี้ยงจันเสื่อมต่อไปฮอดหินเพื่อเพียงพูดให้ทุกคนกว้างขวางหลายสุดเล่นกับไฟไม้ป้ายและเขตืผู้พนังเออติดให้ปวดเสียหายนี่มันเกิดขึ้นหลาย เป็นจุนดไดซายกำลังาหารมืงเน้เข้ามาดับไฟนี่ได้กับบวหยทุกคนจุดไดใช้ฮอตเบลเนะประเภทเฮลิคอปเตอร์บรรทุกน้ำจากอ่างเก็บน้ำต่างๆมาดับเป็นบางจุดจึงเกินไฟลามตาหยุดลงหมดซะได้กับจำกัใดในวงแคบทุกคนจากปลาวงความเรื่องงานพาการเข้า,ขาเดินก็ยุ่งยากเนาะ บางส่วนก็ดับไปเอง,เองนะส่วนก็ถ้าหาเนี่ยก็ซอยดับอ่ามีกับบ้านส่วนนะทุกคนแอมเนาะบานส่วนพื้นที่สวยงามนี้เอาทุกคนเพราะว่นในคลิปหน้าเนาะตอนที่เราขับขบท่ายคร่าวๆเ,เห็นเพื่อนมงซื้อเนาะเป็นบรรยากาศคันที่ชนบทลาวเนาะขออกว่าวิถีชีวิต เบื้องต้นตอนนี้เวลาตอประมาณ12โมงถือว่าเพื่อนก็พักผ่อนนะพูดไอ้แก้วข้าวกันเดินเข้าเนึอง,งน้ำกินเกี๊ยวกินข้าวสวยเนาะติ๊เต๊กเบาครับเพื่อเดีเ่ยวเดินไปคิดบนเลาะอยู่ดีเพื่อนๆเนี่ยนาะถ่ายวิดีโอมาฝากในเบื้องบนหน่อยเลยบางทีมีบ้านพี่น้องผู้ใดเนาะบางทีบอาโอ้ตอนตะกี้ขึ้นไปแคนซีสตอนนี้ก็พัฒนาอะไรเด็กเลยว่าใจไหนกันติดตามกันเนาะ แล้วพอ่อจะมาในคลิปหน้าทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ว่วคำขอลาไปก่อนเนาะพบกันใใหม่ในมืออื่นขอขอบใจทุกคน